สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ป้ากิ๊กไม่ถ่ายคลิปมาหลายวัน เอฟ ซี ถามหาแล้ว <laughs> สบายดีนะคะ แต่ว่ามีธุระนิดหน่อยค่ะ วันนี้ก็ได้โอกาสแล้ว แคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ ดูรายการสินค้า นะปุ๋ยอินทรีย์ราคาย่อมเยาส่งถึงประตูบ้าน ไม่ต้องตระเวนหาซื้อนะคะ ข้างล่างเป็นเบอร์โทรศัพท์ของป้ากิ๊กไลน์ป้ากิ๊กพิมพ์จากตรงนี้ถึงตรงนี้ yupalai สองสี่เก้าเก้า นะคะ ก็เข้าไลน์ได้แล้วนะคะ ผู้สูงอายุก็ให้ลูกหลานทำให้ก็แล้วกัน ไม่ทำให้ก็ใช้เบอร์โทร ก็ติดต่อป้ากิ๊กได้แล้วนะคะ โอเคนะคะ วันนั้นป้ากิ๊กทำคลิปปลูกผักแบบง่ายๆ ใช้วิธีหยอดใช่ไหมคะ หยอดใส่กระถางแล้วก็ตั้งในล้อยาง เอาล้อยางเป็นพี่เลี้ยง ทีนี้เราก็จะมาเช็คกันละ กลิ่นดิน เช็คกันว่าอันไหนงอกเยอะเราก็จะแบ่งออกมาปลูก หรือว่าถ้าใครไม่เสียดายถอนทิ้งก็ได้นะคะ อย่างกระถางนี้เป็นกระจุกเลยเห็นไหม เริ่มจะยาวเพราะว่าได้รับแสงแดดน้อย เราก็จะแยก อันนี้เป็นกวางตุ้งดอกฮ่องกง ส่วนล้อยางนี้เป็น เป็นคะน้าค่ะ อันนี้เป็นคะน้าดอกฮ่องกง ทีนี้เราก็จะมาแยก แยกเหมือนเหมือนกันค่ะ วิธีแยกเราก็เอา ถ้าเราไม่แยกปลูก เลือกนะคะ ต้นที่แข็งแรงไว้ เอาต้นอ่อนแอดึงทิ้งถอนทิ้งไป ถ้าจะแยกก็เตรียมดินใส่ถุง ดินก็คือดินที่เราปรุงทั่วๆไปหรือไม่ก็เป็นดินเก่า แต่ว่าให้ร่วนซุยเอามาใส่ถุงรดน้ำ แล้วข้างล่างนะคะ ตรงกลาง เนี่ยกระถางหรือว่าถุงตรงกลางๆเนี่ยให้เติม ฮิวมัสนะคะ เข้าไปอย่างนี้เลย หรือใครไม่มีก็เอาปุ๋ยคอกป่นๆใส่เข้าไปแล้วก็ปิดไว้หน่อยนึง แต่ถ้าเป็นเป็นฮิวมัสเนี่ยไม่ต้องกลบก็ได้นะคะ รากของเขาสามารถที่จะแหย่ลงไปได้ ไม่เป็นอันตรายไม่ไม่มีปัญหาค่ะ พอทำหลุมๆอย่างนี้เราก็แยกมาปลูกเลย เดี๋ยวจะทำไว้สามถุงกันแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นฮิวมัสอย่างเงี้ยไม่ต้องกลบก็ได้ ถ้าเป็นปุ๋ยคอกก็กลบหน่อยอย่าให้รากเข้าไปกระทบกับปุ๋ยโดยตรงให้ก็โตก่อนเนาะ เอาไว้ตรงกลาง เอาไว้เป็นเสบียงอาหาร เอาไว้กลางถุงอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ เราก็เลือกต้นกล้าเอามาปลูก อย่างสมมุติว่าอันเนี้ย อันนี้ก็เยอะ อันนี้ก็เยอะ เราก็เอาออกแล้วก็เลือกเอานะคะ ต้นที่เหลือไว้เราก็กดไว้ กดลงไปให้ลึกหน่อยแล้วก็กลบดินซะ วิธีเลี้ยงก็ทำอย่างเงี้ย กลบดินให้ต้นเขาตั้งตรงแล้วก็ อ่ะเนี่ยอย่าให้โยกเยกเนาะให้มั่นคงพูดง่ายๆ แค่นี้เราก็เลี้ยงต่อนะคะ อันนี้เลี้ยงต่อได้ ส่วนต้นที่เอาออกมาเราก็เอามาแยกปลูก ไม่จำเป็นจะต้องรอให้เขาโตจนมีใบเลี้ยงแล้วเอาแค่นี้ก็แยกได้เลยนะคะ อันนี้มีสามต้นก็เอาออกมาสามต้นสามถุงสามต้น ก็ใส่ไป กลบให้ลึกหน่อยค่ะ อย่าให้ยาว อย่าให้เลื้อย แต่ว่าลำต้นน่ะต้องระวังนะ กลบลึกแล้วอย่าไปบีบให้จนช้ำ แล้วก็จะเฉาตายคาถุง นะคะ เวลาบีบโคนเราต้องบีบห่างๆนะ ไม่ใช่ว่าเอาไปบีบจนติดลำต้นเขาช้ำหมดนะ บีบห่างๆค่ะ กดดินแน่นห่างๆหน่อยนึง แค่นี้ แล้วก็รดน้ำ ตั้งไว้ในร่มนะคะ แยกอยากได้เท่าไหร่ก็แยกออกมา ถ้าไม่อยากได้ก็ถอนทิ้ง อันนี้คือวิธีแยก แต่เมื่อกี้ก็จะแยกออกมาเยอะอยู่นะ ส่วนกระถางใบพี่เลี้ยงเราก็เอาใส่ดินเหมือนเดิมนะคะ เนี่ย ให้มีดินไว้ข้างล่างอย่างนี้ ใส่เยอะก็ได้น้อยก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ ตั้งไว้เราก็ใส่ไปจนเต็ม นะ เต็มกระบะเต็มกระถางเนี่ย ได้กี่ถุงก็เรียงไปแล้วก็เอามาเลี้ยงเหมือนเดิม อันนี้รอให้มีใบจริงแล้วค่อยเพิ่มปุ๋ยให้เขาเลี้ยงไปอย่างนี้ก่อน ต้นกล้าอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากให้แข็งแรงดี ตัวที่อาหารทางใบที่ป้ากิ๊ก ให้ไปนะคะ เอาผสมน้ำรดก็ได้ค่ะ รดตอนเล็กๆอย่างเงี้ยโตเร็วแข็งแรงดี เขามีธาตุอาหารแล้วก็ พืชสามารถที่จะนำไปไปกินได้ง่าย รดก็คือหมายความว่าทั้งรดไม่ต้องพ่นหรอกค่ะ ต้นเล็กๆรดแล้วก็รดทางใบด้วยก็ได้เนี่ยอันนี้ก็เอาออกมาแล้วก็อย่าไปเลี้ยงเยอะ ถ้าเลี้ยงเยอะนะคะ ต้นไม่อ้วน แล้วออกมาก็ค่อยๆแซะ
รถใช้น้ำฝอยเล็กๆไม่ใช่รถจนหักมาตายเลย
ฝอยเอากระบอกพ่นก็ได้ใบข้างบน แต่ว่าถ้ารดข้างล่างก็เอาบัวรดน้ำรดโคนๆหรือว่าจะเอาแก้วตักก็ได้ ก็ดูเอาเองก็แล้วกันค่ะ ตรงไหนจะตายจะช้ำเราก็ดูเนาะ ออกมาสองต้นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็แย่ตรงโคนแล้วก็เอากดลงไปให้ลึกหน่อยนะกดลงไปอย่างนี้ ให้ต้นเขามั่นคง ก็เลี้ยงต่อเดี๋ยวก็โตค่ะ ต้นโตต้นอ้วนต้นใหญ่นะคะ กวางตุ้งดอกฮ่องกงกิ๊กก็ เอาให้ดูแล้วข้างนอกเนาะ ต้นลำต้นก็เท่าหัวแม่มือก็มีใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ ถ้าเลี้ยงดีๆ เนี่ย ทำอย่างนี้เนาะไม่ได้ทำให้ดูหมดจะเสียเวลา วิธีเลี้ยงคือแซะออกมาแล้วก็เหลือไว้ต้นหนึ่งกลบแล้วก็เลี้ยงต่อมีใบจริงออกมาเราก็ให้ปุ๋ยเขา มีปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ มีตัวไหนให้ตัวนั้น นะ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงน้ำเปล่าแล้วผักจะโตนะไม่โตค่ะ โอเคเนาะอันนี้ก็ จะเอา กวางตุ้งดอกฮ่องกงเนี่ยออกได้เท่าไหร่เท่าที่เราพอใจถ้าไม่เอาออกต่อก็คือถอนทิ้ง ปลูกไม่ไหวแล้วก็ทิ้งไป คะน้าก็เหมือนกันค่ะก็เอาออกมาทำลักษณะเดียวกันก็จะหากระบะมาตั้งเพราะว่าที่เลี้ยงป้ากิ๊กเตรียมไว้แล้วตรงชั้นคุณลุงส่องสิคะ เนี่ยเรียงไว้ละกระบะว่างๆทั้งนั้นเลยค่ะสุดนี่เลยก็จะเอาขึ้นมาตั้งตรงนี้ นะ ข้างบนก็ยังมีร่มรำไรอยู่ ถ้าแดดจัดเราก็ต้องหาถุงหาอะไรมาคลุมเขาก่อน ยกไปวางไว้แล้วก็หากระสอบอะไรมาวางทับไว้กันแดดก่อนสัก สามสี่ วันแข็งแรงดีค่อยเอาออกแต่ว่าไม่ใช่ว่ามาคลุมไว้ สามสี่ วันแล้วไม่รดน้ำนะต้องเปิดรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ นะการเลี้ยงผัก ช่วงนี้อากาศแห้งต้องยิ่งให้น้ำค่ะ เนาะ น่าจะเข้าใจวิธีแยกผักปลูกแล้วนะ หยอดไว้หยอดไว้แล้วก็มาแยกอย่างนี้เดี๋ยวก็โตค่ะ ถอนออกมาสองต้นเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จป้ากิ๊กก็จะเอาลงอีกสองถุงไว้ก่อนเนาะสงสารเนี่ย เดี๋ยวจะเหี่ยวตาย คนปลูกผักนะคะ ส่วนมากจะรักผักเนาะ บางทีอดไม่ได้กลางค่ำกลางคืนก็ลงมาแยกลงมาปลูกอยู่กับผักก็ติดผัก โอเคเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคุณลุงส่องสิคะอย่างเงี้ยไม่งอกค่ะเราก็ แยกออกมาปลูกได้เลยนะเนี่ย กระบะกระถางที่ไม่งอกก็มีนะนี่อีกอันหนึ่งอันนี้ก็ไม่งอก หรือว่าปลิวไปที่อื่นเนี่ยเจาะอย่างนี้เราก็แยกปลูกได้เลยค่ะส่วนกระถางที่ไม่งอกเนาะ ง่ายนิดเดียว โอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ นะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยค่ะเอาลืมบอก ใครอยากได้บัวเลยติดต่อเข้ามานะคะยังพอมีนะป้ากิ๊กไปถอนให้ทุกวันค่ะที่สวนติดโคกหนองนา บัวเลยแล้วก็ หอมแบ่งค่ะ หอมแบ่งหัวแห้ง ก็ สั่งไปหลายคนเลยนะคนละครึ่งโลครึ่งโลโอ้ได้เยอะมากเลยค่ะครึ่งโลเพราะเขาแห้งดีมากเลยหัวอ้วนๆใหญ่ๆเลยก็เอาไปปลูกได้หน้านี้ก็ปลูกได้แล้วนะคะ ยังไงไม่มีอะไรแล้วมั้งลืมอะไรหรือเปล่าคะ ส่วนมากป้ากิ๊กถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็จะลืมพูดนู่นนู่นนี่นะ อืมโอเคคงไม่มีอะไรแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็จะพยายามถ่ายพอดีป้ากิ๊กมีแขกมาก็เลยหยุดไปสองสามวัน อ่าต่อไปพรุ่งนี้แขกกลับละเดี๋ยวก็กลับมาทำคลิปปกติเหมือนเดิมนะคะโอเคนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ